สวัสดีครับจากไข่เกษตรชาวบ้านครับ ก็สำหรับ วันนี้นะครับจ่าก็มีเทคนิคดีๆเกี่ยวกับการใช้ไฟแช็กแก๊สนี้มาบอกเพื่อนๆนะครับสำหรับการใช้และการเร่งไฟ นะครับ ก็เป็นไฟแช็ก แก๊สแบบอันละ 5 บาทนะครับแค่นี้ครับ เนี่ยเวลาเพื่อนๆจุดไฟนะครับแค่นี้ครับไฟเขาอาจจะน้อยนะครับเนี่ยเวลาเราเร่งแล้วสุดนะครับเนี่ยเราเร่งตรงนี้แล้วครับมันสุดแล้วนะครับก็เลยจะทำไงให้มันเร่งได้แรงกว่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวมีวิธีการไงก็เดี๋ยวจะ บอกให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ก็ เมื่อไฟมันไม่แรงนะครับเราก็ต้องแก้ไขมันครับ ให้แกะตรงนี้นะครับแกะครอบของเขาออกตรงนี้ นะครับ แกะวางเรามาดูกันตรงนี้ครับสำหรับตัวปรับระดับก็เราเร่งจนสุดแล้วนะครับ มัน ก็ ไฟไม่ค่อยแรงนะครับก็เพื่อนๆก็แก้ไขอย่างนี้ครับนี่ง้างตัวที่เร่งแก๊สนี้ขึ้นนะครับ แล้วก็หมุนนะครับหมุนลักษณะให้ ตัวล็อกของมันนะครับเป็นอิสระนะครับแล้วเลื่อนหมุนกลับมาแล้วก็เปิดไป1รอบอย่างนี้ครับ ก็สัก2รอบครับยกขึ้นนะครับแล้วก็หมุนให้สลัก ยกขึ้นแล้วก็ ดันมาข้างหน้าอีก1รอบ นะครับเป็นเราตอนนี้เราแกะ2รอบนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่า มันจะแรงขึ้นหรือไม่นะครับนี่เราก็ใส่กลับไปเหมือนเดิม นะครับเราลองจุดไฟแก๊สนี่ครับเพื่อนๆ โอ้ไฟเขานี่เราก็เร่งได้อีกครับนี่เร่งได้สุดเลย นะครับนี่ถ้าเราเร่งสุดมันก็จะอย่างนี้เลยครับนี่ถ้าเราเบาเขาลงก็อย่างนี้นะครับก็นี่ครับเป็นการแก้ไข นะครับในการที่จะบังคับให้ ไฟแช็กแก๊สเข้าแรงขึ้นนะครับก็วิธีการง่ายๆแบบนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นเทคนิคดีๆที่ นำมาฝากเพื่อนๆนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับก็จะได้พบกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ